มาครับ สวัสดีก่อนอื่น สวัสดีทุกคนก่อนนะครับ วันนี้ผมจะมา อธิบายว่าถ้าเกิดเราติดแผ่นกันความร้อน ปั๊มคลัตช์บนนะครับ มันจะมีผลดีกับปั๊มคลัตช์เราอย่างไรนะครับ จากรูปนะครับ ไอ้ที่ ทุกคนเห็นข้างล่างนี้จะเป็นเทอร์โบ เทอร์โบก็คือหลักการทำงานของเทอร์โบตัวนี้เป็น turbocharger นะครับจะอาศัยแรงดันจากไอเสียรถยนต์นะครับ ก็คือมันจะเอาไอเสียมาผ่านมาผ่านนั่นเอง จะเอาไอเสียมาผ่าน แล้วทีนี้มันจะเกิดความร้อน ความร้อนตัวนี้จะเท่ากับ ความร้อนที่ ที่มันเกิดจากท่อไอเสียเลยนะฮะแล้วตรงตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งปั๊มคลัตช์นะครับ แล้วทีนี้ พวกเราลองคิดดูถ้าเกิดไม่มีแผ่นกันความร้อนปั๊มคลัตช์นะครับ ว่าปั๊มคลัตช์เราอ่ะมันจะร้อนขนาดไหน ก็ลองคิดเล่นๆดูนะครับว่า ในหลักในส่วนประกอบของปั๊มคลัตช์นั้นก็จะมีลูกยางลูกยางแล้วก็จะมีน้ำมันคลัตช์ นะครับน้ำมันคลัตช์ก็ปกติก็ทนความร้อนได้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิด เราใช้ไปนานๆ น้ำมันคลัตช์มันจะมีคุณสมบัติหนึ่งก็คือ ดูดซึมความชื้นนะครับก็คือพูดง่ายๆใช้ไปนานๆแล้ว จะมีความชื้นเข้าไปอยู่ใน จะไป อยู่ในน้ำมันนะครับ แล้วก็เมื่อความชื้นโดน ความร้อน มันก็จะเกิดการแบบ ผิดปกตินะครับเป็นการทำงานที่ผิดปกติของปั๊มคลัตช์แล้วก็การเสื่อมสภาพของลูกยางก็จะไวกว่าปกติ ครับวันนี้มามาไวไปไวครับ สวัสดีครับ